สวัสดี คุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม dragonballlegends นะครับ
我が正義が宇宙を満たす。
อืม ตัวใหม่มาอีกแล้ว
絶対の雷。
ยังฟาร์มเพชรไม่ถึงไหนเลย <laughs> เอาตัวใหม่มานะครับ ฟิวชั่น ซามัสหน้าหล่อนะครับ แอล เอฟ นะ ก็
この輝きが正義と知れ。
ทำไมมันถึงเอามาตอนนี้วะ
懺悔をしても遅い。
ทำไมไม่กักไว้แบบ ช่วงสำคัญสำคัญหน่อย เออ นะครับ ก็เอามาแล้วนะครับ
その罪。
เป็นตัวท้ายเดือนมกรานะครับ แอล เอฟ
貫け。
ซามัตสุ
聖なる逆鱗。
ล่า เอ่อ ร่างหน้าหล่อ ตูม
我が光にて。
อื้อหือ เรียบร้อยครับ Legendary Finish
己の
โอเค
無力も知らず哀れな。
มาตัวใหม่นะครับ นี่เลยลูกอาร์ต จิชิง โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับผม
逃げても無駄だ。
อ่า มีอีกตัว มีอีกตัว
行くぞ。
อันนี้ข้างตู้ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ
どうやら死ぬつもりらしいな、お前。
สปาร์กิ้งข้างตู้นะ ก็อยู่คนละภาคกันเลยนะครับ แต่เป็นไทม์ไลน์ของ อนาคตทั้งคู่นะ ไทม์ไลน์ภาคอนาคต แต่เหมือนคน
遊んでやる。
เออเหมือนจะเป็นคนละ
消えてしまえ。
คนละเส้นเรื่องกันใช่ไหมคนละเส้น เขาเรียกว่าคนละเส้นเวลากันนะครับ อืม สิบเจ็ด โอเค
また新しいおもちゃを探さないとな。
ประมาณนี้ นะครับ สองตัวหน้าตู้กับข้างตู้ โอเค พร้อมแล้ว เดี๋ยวมาสุ่มกันเลยครับผม เข้ามาอยู่หน้าตู้กาชากันแล้วนะครับผม สำหรับฟิวชั่นซามัสนะครับ เอ่อ ตัว แอล เอฟ ตัวที่สองของปีนี้นะครับ อืม ท้ายเดือนมกรานะ ก็ ผม ผมไม่คิดเลยว่ามันจะเล่น เล่นเอาตัวนี้มาก่อนนะครับ คือตอนแรกผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาจะกักไว้แบบ ช่วงเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ Legend Fest ไหม ครบรอบปีไหม ก็เอามาเลยนะ โอเคนะครับ ตัวนี้หน้าหล่อ ตัวไอ้หน้าเละเป็นตัวครบรอบสามปีนะ ก็คือออกมานานแล้ว นะสำหรับตัวซามัสหน้าเน่านะครับ ครบรอบสามปี ออกมาก่อนนานมาก อ่ะโอเค เฮ้ย โกคูตัวนี้มาเป็นข้างตู้นะครับ เซลนะครับ จีเลน นี่นี่นี่ไอตัวครบรอบสามปีตัว ตัวหน้าเน่า มึงไม่ต้องออกเลยนะ <laughs> เจ็ดดาวเซนไคไปแล้ว แล้วก็โกคูแบ็กนะครับ อ่า ปักกิ่งข้างตู้ ผมก็จะ สุ่มหนึ่ง loop นะครับ เพราะว่าเพชรมีอยู่แค่นี้นะครับ เออ แล้วก็สำหรับใครที่รอตัว Ultra ผมคิดว่าน่าจะเป็นตู้ต่อไป สำหรับตัว Ultra เนี่ย เพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ย มันจะเว้น ตัว Ultra กับตัว LF เนี่ยไม่เกิน สองถึงสาม ตู้นะ คือ ตู้หน้าเนี่ยอาจจะเป็น LF อีกตัวก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัว Ultra เลยก็ได้นะครับ เออ แต่ไม่ไม่ไม่น่าเกินสาม สามตู้หรอก เดี๋ยวสักพักตัว Ultra ก็มา อ่ะ สีแดงซะด้วย นะครับ ศูนย์จุดห้า นะสำหรับซามัสตัวนี้ rate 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 ก็เหมือนเดิมเลยนะ หน้าตู้ LF ข้างตู้เนี่ย ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ นะครับ Sparking ข้างเอ่อ Sparking ตัวใหม่เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ไหนวะ นี่ สิบเจ็ด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้ Sparking ตรงเนี่ย ศูนย์จุดห้า นะครับ โอเค step เอ้ย ไม่ใช่ นี่กดตรงนี้นี่ step หนึ่ง สามร้อย สอง ห้าร้อย สาม เจ็ดร้อย สี่ หนึ่งพัน ห้า หนึ่งพันหก ฟรีนะครับ โอเค ผมยอมรับตรงๆนะ เกมนี้ตอนแรกมันเป็นเกมหลักที่ผมเล่นเลยนะ แต่ช่วงช่วงหลังๆมาเนี่ย ผมจะไปเล่นด็อกคันซะมากกว่า เพราะว่า เกมนี้แม่ง ผมมีความรู้สึกว่าช่วง สอง สองปีหลังอะเหมือนเกมมันมันปรับ rate ให้กาก มันปรับ rate ให้แบบ ให้ขี้เหนียวเด้อให้ขี้เหนียวอะคือแม่งไม่แม่งไม่ให้ตัวละครแบบ ไม่ให้เลยอะ คือแม่งต้องเปิดเยอะอะ ไม่ให้ตัว L แอล เอฟ เลยอะ คือได้คือได้ยากอะ เออคือ rate มันเหนียวกว่าเดิมอะนะครับ แต่คนดวงดีมันก็จะดวงดีไปเลยนะ ใครดวงไม่ดีนี่โอ้โห หัวจะปวดนะครับ โอเคก็เปิดได้แค่ loop เดียวนะครับ เพราะเพชรผมมีแค่นี้นะครับ อ่ะ วัดดวงกันไปออกไม่ออกก็ช่างมันตู้นี้ผมก็เปิดไม่ออกนะครับ แล้วก็ไม่ได้เปิดเพิ่มด้วย ไม่ได้พิศวาสอะไรขนาดนั้น อ่ะ แต่ขอแต่ก็ขอให้ออกนะ ก็อยากได้แหละตัวก็เท่ผมชอบด้วยนะครับสำหรับตัวนี้มา ไป เฮ้ย หรือลูปแรกจะมาเลยวะ ท้องฟ้าโคโลนะครับ ซาเอ่อบาดักไม่ออก เผาลุงไปจบๆแค่เผาก็หมดสิทธิ์แล้วครับ โบลี่ไม่มา เสมอจ้า หลอกนี่ว่า โอ้โห ท้องฟ้าโคโลกส่วนส่วนใหญ่จะดีนะครับ ไม่ใช่ละ ตอนนี้ไม่ดีละ คือเกมนี้มันดูง่ายเลย ถ้ามันขึ้นตัวสคริปต์นี่คือเรามีแล้วนะครับ ตัวเก่าแน่นอนนะ ห้าร้อย อืม แม่งมาท้องฟ้าสีเขียว ออกยากนะเกมเนี้ย ข้างตรงข้างตู้นี่ออกยากหมดอะ เดี๋ยวถ้าเป็นด็อกด็อกคังเนี่ย มันจะออกยากแค่ตัว ตัวใหม่ ส่วนตัวข้างๆเนี่ยมันจะแจกนะครับ แต่เกมนี้ไม่ใช่นะ เหนียวแม่งทั้งหน้าตู้ข้างตู้มีแล้ว แม่งตัวขยะล้วนเลยวะ ขยะล้วน อืม เอ้ย มาหน่อยด้วย เจ็ดร้อย อืม มาดูกันว่า แอล เอฟ ตัวแรกของปีนี้จะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะที่ที่ผมได้นะ เกลือชิบหายเกม เกม เกมแม่งเปิดกันท้อ มีปาฏิหาริย์หน่อยเดี๋ยววะเฮ้ย ขอปาฏิหาริย์หน่อยได้ปะ แทบไม่มีปาฏิหาริย์เลยเกม มาครับ มาลุ้นปาฏิหาริย์นะครับ ปาฏิหาริย์มันไม่มีอยู่จริง ต่อไปรอบละพันละ สองพันสุดท้ายนะครับ ก่อนฟรีนะครับ เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่ง ปืบ เข้าใหม่ อยากเกลือให้มากดิ อยากได้เว้ย <laughs> ไป โห ท้องฟ้าเขียวนี่ ฟิเซอร์ชนะว่ะ ท้องฟ้าเขียวนี่น่าเบื่อมากนะ โอ้ย เฮ้ย ท้อแท้ชิบหาย นี่เกมหมาที่แท้จริง
殲滅。
เป็นปีที่ไม่ตื่นเต้นอีกแล้วแล้วเนี่ย ปีที่แล้วเกลือ ปีนี้เกลือนะครับ ไม่มีอะไรหรอก เหมือนเอาเพชรมาทิ้งอะครับ เลเจนด์เดี๋ยวนี้มันเกลือมากเลยว่ะ เดี๋ยวออกเข้าใหม่ดีกว่า พันสุดท้ายละ
ドラゴンボールレジェンズ。
อืม เข้าใหม่กันเลยทีเดียวครับ มา เดี๋ยวไปสุ่มกัน อืม โอเค พันสุดท้ายก่อนฟรีนะครับ อืม โอ้ย กู เอ้ย ไม่สนุกแล้วว่ะ เดี๋ยวนี้ทำคลิป ไม่ได้หรอกครับ มันไม่ได้หรอกครับ มีแล้วเนี่ย โอ้โห ตัวแบบ อืม ทำให้พ่อมึงเล่นในเหี้ยตัวพวกเนี้ย
任せてよ。
หืมดู
あんまり子供。
มีหมดแล้ว
この私。
แม่งขยะล้วน กะไว้แต่ต้นคลิปละ คิดในใจแล้วแม่งต้องไม่ออก ไม่ออกจริง ฟรีครับ สุดท้าย
オラが相手だ。
ดราก้อนบอล
俺は怒っ
ไม่ต้องเปิดเท่าไหร่ ท้องฟ้าถึงจะไม่เป็นสีเขียวนะ กูเบื่อมาก เผาลุงหน่อยเว้ย บอลกินเกะ ดราก้อนบอลนี่คือได้ตัวอะไรอะตัวฟีเจอร์ปะ มันจะขึ้นสคริปต์รัวๆนะ อืม โคตรเหนียว แอล เอฟ ข้างตู้มันยังไม่ออกเลยอะ เปิดไปลูมแล้วอะ โอ้ย มีแล้ว อื้อหือ นี่แหละตัวนี้แหละครับ ดราก้อนบอล มีแล้วครับ
神。
เอาเพชรมาทิ้งอีกหนึ่งคลิป นะจ๊ะ อ่ะ พอเลิก เลิกครับเลิก อันนี้มันจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ เอ่อ ตั๋วนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะออกนะครับ อืม ได้ตัวหมาๆแน่นอน
オラが相手だ。
นอกโลก ไม่ออกหรอกครับ ผมบอกเลย มันจะได้ตัวแบบว่าหลุดเลทไปไกลอ่ะ ไม่เชื่อผมปะ แบบหลุดเลทไปไกลเลยอ่ะ ผมบอกให้ ซามัสเนี่ยหมดหวัง เห็นปะ <laughs> เห็นปะ เล่นจนรู้ไตหมดแล้วอ่ะ ผมเปิดจนผมรู้ไตเกมเหี้ยนี่แล้วอ่ะ มีโคตรโคตรอยากเลิกเล่นเลยเว้ยผมบอกให้ ถ้าไม่ติดแล้วผมต้องทำคลิปนะ ผมไม่เล่นแล้วนะไอเกมเหี้ยเนี่ย อืม พูดตรงเลย พอละ เลิก